สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่กันในช่องบอลเด่นนะครับ มีวิเคราะห์บอลดีๆสี่คู่มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเริ่มต้นที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมเวลาตีหนึ่งครึ่งอาร์เซนอลจะพบกับแอสตันวิลล่าคู่ที่สองทีเด็ดวิเคราะห์บอลแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับน้องใหม่อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์และคู่ที่สามเวลาตีสองลิเวอร์พูลจะพบกับนิวคาสเซิลและคู่สุดท้ายให้อยู่ไปที่เวลาตีสองปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเยือนตูลูสนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเลยนะครับที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลจะพบกับแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดวันนี้นะครับเลทสามหกห้าเปิดมาที่นอนต้องบังคับชนะแอสตันวิลล่าหนึ่งเม็ดซึ่งผมมองว่าวันนี้นอนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เรามาดูที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นไปแล้วสี่นัดเก็บชัยชนะรวดเลยนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางมีสิบสองแต้มในขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเล่นไปสี่นัดชนะเกมเดียวนะครับแพ้สาม แล้วก็อยู่อันดับที่สิบหกมีแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับ สถิติเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นแอสตันวิลล่าที่ชนะอาร์เซนอลทั้งไปทั้งกลับเลยนะครับมีอาร์เซนอลสองนัดล่าสุดเดือนตุลาคมปีที่แล้วกับเดือนมีนาคมปีนี้อาร์เซนอลสามารถชนะแอสตันวิลล่าไปได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดล่าสุด ไปเยือนแอสตันวิลล่าชนะแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลงานการแข่งขันของอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะครับถ้าใครที่ตามเอเชียแฮนดิแคปมาตลอดเนี่ยสิบนัดหลังสุดชนะรวดเลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะคู่แข่งทั้งเกมเหย้าเกมเยือนทั้งสิบนัดเลยฟอร์มดีสุดๆรวมไปถึงการยิงโอเวอร์ด้วยครับอาร์เซนอลยิงโอเวอร์ไปแล้วแปดเกมยิงอันเดอร์ไปแค่สองเกมเองนะครับในขณะเดียวกัน ผลงานห้านัดหลังสุดของแอสตันวิลล่าทีมเยือนอย่างลุ่มๆดอนๆนะครับชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในบ้านของตนเองด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับเลทเปิดมาวันนี้ไม่แพงนักแค่หนึ่งเม็ดนะครับบังคับอาร์เซนอลชนะผมเชื่อว่าด้วยสถิติผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่สิบสี่ประตูของอาร์เซนอลเฉลี่ยทำประตูได้มากถึง สามจุดสี่ ประตูต่อหนึ่งนัดในขณะเดียวกันผลต่างประตูได้เสียแอสตันวิลล่าทีมเยือนติดลบอยู่ลบหนึ่งเฉลี่ยทำประตูได้เพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ ประตูในรอบห้าเกมหลังสุดผมให้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลเดอะกันเนอร์ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมไม่น่าจะทำให้เพื่อนๆผิดหวังครับ คู่ที่สองกระโดดมาที่ฟุตบอล แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลาตีหนึ่งครึ่งสนามเอติฮัดสเตเดียมเลทเปิดมาถือว่าจี๊ดจ๊าดพอสมควรนะครับ ให้ซิตี้ยิงนอตติงแฮมฟอเรสต์สามเม็ดเป็นอย่างน้อยถึงจะกินครึ่งตัวนะครับ วันนี้ผมให้พิจารณาไปที่ over under นะครับ over เนี่ยเลทเปิดมาสี่เม็ด สามจุดห้าทับสี่เม็ดผมให้เลทไปที่ over คู่นี้นะครับเหตุผลดังนี้นะครับซิตี้เองเนี่ยเล่นไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งอยู่อันดับสองตามอาร์เซนอลอยู่นะครับมีสิบแต้มในขณะเดียวกันฟอเรสต์เล่นไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองแล้วก็อยู่อันดับที่สิบสี่มีแค่สี่แต้มเองนะครับ ฟอเรสต์กับแมนซิตี้เนี่ยเคยเจอกันมา สาม นัด แต่ต้องย้อนกลับไปเกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ นัดแรกที่เจอกันคือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นัดล่าสุดเจอกันในศึก เอฟ เอ ครับปี สองพันเก้า ซิตี้ยังไม่เคยแพ้อ่าซิตี้เนี่ยซิตี้เองเนี่ยแพ้ฟอเรสต์สองนัดนะครับ แล้วก็เสมอนัดเดียวยังไม่เคยชนะฟอเรสต์เลย แต่ซิตี้เมื่อปี สองพันเก้า กับซิตี้ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยคนละซิตี้กันเลยนะครับ ห้านัดหลังสุดของซิตี้เนี่ยเป็นสกอร์ over สี่ นัดเลยนะครับ มี under แค่ สอง นัดเออมี under แค่เกมเดียวก็คือเกมเปิดสนามชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ว่าวันนั้นเนี่ยต่อให้จะ under ก็ชนะ สองศูนย์ นะครับ นัดล่าสุดซิตี้ถล่มคริสตัลพาเลซมาได้ด้วยสกอร์ สี่สอง พิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าคริสตัลพาเลซจะนำซิตี้ก่อน สองศูนย์ นั้นเองก็ไม่สามารถทำอะไรซิตี้ได้นะครับ เพราะว่าซิตี้เนี่ยยิงไม่เลือกหน้าแล้วก็ตามมายิงได้อีกนะครับ ในขณะเดียวกันฟอเรสต์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดเกมเหย้าเกมเยือนชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ เป็นการชนะในบ้านชนะเวสต์แฮมแล้วก็เป็นการชนะ กิมบี้สทาวน์ในเกมเยือนในศึกบอลถ้วยนะครับคาราบาวครับ นัดล่าสุดฟอเรสต์เล่นในบ้านของตนเองแพ้สเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์สอง วันนี้มาเจอซิตี้เนี่ยซิตี้เหนือกว่าสเปอร์หนึ่งช่วงตัวนะครับในทัศนะของผมนะฮะผมมองว่ายังไงฟอเรสต์วันนั้นเล่นในบ้านเองยังแพ้สเปอร์ วันนี้มาเยือนซิตี้ถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียม ใจผมลึกๆก็อยากจะนอกจาก โอเวอร์แล้วก็โอเคครับ ให้ต่อไปที่ สองจุดห้าทับสาม ด้วยเลยแล้วกันนะครับให้เล่นได้สองหน้านะครับ ซิตี้เองเนี่ยพวกเขาห้านัดหลังสุด ทำประตูได้ใกล้เคียงอาร์เซนอลนะครับ ทำได้สิบหกประตูเสียแปดผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่แปดประตูเฉลี่ยทำประตูได้ สามจุดสอง ประตูในขณะเดียวกันฟอเรสต์ทำได้ห้าเสียห้าผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ศูนย์ประตูนะครับเฉลี่ยทำประตูได้เพียงแค่หนึ่งประตูในรอบห้านัดล่าสุดวันนี้ผมให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าอยู่ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมวันนี้น่าจะเป็นวันของบอลเจ้าบ้านนะครับ อ๋ออย่าลืมโอเวอร์ไว้ด้วยนะครับ คู่ที่สามเวลาตีสองนะครับอ่าเป็นลิเวอร์พูลวันนี้เล่นในถิ่นแอนฟิลด์จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมของท่านชีคจากเมืองซาอุนะครับเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลเนี่ย ฟอร์มใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่น่าจะมาทำอะไรลิเวอร์พูลได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุดลิเวอร์พูลได้แสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเอาจริงเนี่ยพวกเขายิงไม่เลือกหน้านะฮะเรทตามภาพเปิดมาวันนี้ลิเวอร์พูลบังคับชนะหนึ่งเม็ดเป็นอย่างน้อยผมให้อยู่เรทนี้นะครับ หนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่าต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเองเนี่ยเล่นไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งมีห้าแต้มเท่านั้นเองนะครับในขณะเดียวกัน นิวคาสเซิล เล่นไปสี่นัดชนะหนึ่งเสมอสามยังไม่แพ้ใครนะครับมีหกแต้มอยู่อันดับที่สิบ พวกเขาพบกันห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับ ไม่แพ้นิวคาสเซิลเลยชนะไปได้สามเกมเสมอสองเกมนัดล่าสุด เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ ห้า นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลเองเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเปิดศึกพรีเมียร์ลีกมาไม่ค่อยดีนักนะครับ ไปเยือนฟูแล่มเสมอ สองสอง เล่นในบ้านเสมอพาเลซ หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนแมนยูแพ้แมนยู สองหนึ่ง นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเจอบอร์นมัธถล่มบอร์นมัธมา เก้าศูนย์ ผมว่าเกมพลิกสถานการณ์เปลี่ยนแล้วนะครับในขณะเดียวกันนิวคาสเซิลเองเนี่ย นิวคาสเซิลพวกเขาฟอร์มใช้ได้เลยนะครับชนะสองเสมอสามนะครับเป็นการชนะเล่นในบ้านชนะฟอเรสต์น้องใหม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ชนะทานเมียโลเวอร์ สองหนึ่ง นะครับในศึกบอลคาราบาวคัพ นัดล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลทำได้เพียงแค่เสมอวูแฮมตันสุดมันเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนั้นเนี่ยเตะมุมโอเวอร์ด้วยนะครับแต่ว่าสกอร์รวมยัง under อยู่นะครับวันนี้พูดยากนะครับ ทีมของเอ็ดดี้ฮาวก็ทำทีมดีในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็กลับมาแล้วนะครับถล่มบอร์นมัธไป เก้าศูนย์ วันนี้เล่นในบ้านแอนฟิลด์เนี่ย ถึงแม้ว่า rate เปิดมาถ้าคุณอยู่ rate นี้นะผมว่าลิเวอร์พูลไม่น่าเป็นรองนะครับผมให้อยู่ rate นี้นะครับนับหนึ่งทับหนึ่งจุดห้านะครับวันนี้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเนื่องจากลิเวอร์พูลกลับมาแล้วด้วยแล้วก็สถิติที่เจอกันเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้นิวคาสเซิลเลยในรอบตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ให้เชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลนะครับ คู่สุดท้ายกระโดดมาที่ทีมทำ make money ของผมบ้างนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสตูลูสจะเปิดสนามตูลูสสเตเดียมพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงวันนี้ปารีสต่อสองเม็ด นะครับบังคับชนะ สองศูนย์ เป็นอย่างน้อยผมไม่เชียร์ไปที่ทีมเยือนปารีสด้วยเหตุผลทางนี้นะครับ ห้านัดหลังสุดเนี่ยตูลูสสู้ปารีสไม่ได้เลย แพ้รวดเลยนะครับห้านัดหลังสุดส่วนปารีสเองเนี่ยนัดล่าสุดถล่มตูลูสไป สี่ศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ ห้านัดหลังสุดของปารีสเองอ่าตูลูสเองเนี่ย พวกเขาฟอร์มแย่มากนะครับชนะทัวร์แค่เกมเดียวที่เหลือแพ้สองนัดเสมอสองนัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดล่าสุดแพ้น้องที่บ้านน้องนะครับ สามหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเล่นในสนามตูลูสบ้านของตนเองทำได้เพียงแค่เสมอลอริยองด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนั่นเองในขณะเดียวกันปารีสแซงต์แชร์กแมงสิบนัดล่าสุด สิบนัดหลังสุดชนะเก้านะครับแล้วก็ มีเสมอโมนาโกหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมที่แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับมีเวลาพักอยู่ สองสาม วันนะครับแต่ผมน่าเชื่อว่าวันนี้เนี่ยมาเยือนตูลูสเนี่ยน่าจะเหมือนเดิมนะครับยิงยับเราพิจารณาไปที่ rate เอฟ ที หนึ่งคูณสองก็ได้นะครับ ปารีสต่อ ถ้านัดไหนเนี่ยปารีสต่อเยอะๆเนี่ย ยิงหนึ่งจ่ายสิบเก้าจ่ายเจ็ด เนี่ยครับ จ่าย หกจุดห้า จ่ายสิบห้าจ่ายสิบจ่ายสิบเจ็ดยิงยับเลยแล้ววันนี้จ่าย rate อยู่ที่ประมาณสิบ สิบเอ็ดผมไม่เชียร์ไปที่ปารีสนะครับเพราะว่าถ้าถ้าสิบ สิบเอ็ดเนี่ยปารีสยังไม่เคยหลุดนะครับในส่วนเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยนะครับอย่างเงี้ยต่อแปดหลุดบ้างโอเคแต่อย่างเงี้ยสิบ สิบเก้าเนี่ยสิบเก้า สิบห้า สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสาม สิบสามเนี่ยไม่เคยหลุดเลย winner หมดเลยแล้วก็ห้านัดหลังสุดปารีสเฉลี่ยทำประตูได้มากถึง สี่จุดสี่ ประตูต่อหนึ่งนัดนะครับผลต่างประตูได้เสียอยู่ที่ สิบแปด ประตูทำได้ ยี่สิบสอง ประตูเสียอยู่แค่ สี่ ประตูเองนะครับวันนี้ผมให้เชียร์ไปที่ทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมง rate เนี้ยนะครับสองเม็ดเป็นอย่างน้อยนะฮะเป็นไงกันบ้างนะครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในช่องบอลเด่นวันนี้ผมให้ทีมใหญ่หมดเลยนะครับ วันนี้เป็นบอลโชคดีนะครับเพื่อนๆเชียร์บอลง่ายเชียร์บอลขึ้นนะครับเพราะว่าทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยต้องการเร่ง ฟอร์มการเล่นของทีมตนเองล่าแต้มสามแต้มตั้งแต่เปิดฤดูกาลนะครับยังไงผมฝากช่องบอลเด่นไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันได้นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ